นี่ดูเดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวหมุนให้
แว่
อ้าวมาแล้วสวัสดีมิตรรักแฟนคลับผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาทครับวันนี้จะพามาส่งงานครับเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลม ชุดสี ARM นะครับ แบบว่าจะรวบรัดไปทีเดียวเลย ส่งงานด้วยพาชมชุดสีด้วยว่า คันนี้รถลูกค้าจากระยองนะครับมามีแต่โครงไม่รู้ว่าจำกันได้ไหมนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมไปย้อนหาภาพ เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้รับชมว่า สภาพตอนมาเป็นยังไงนะครับแล้วตอนเสร็จเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าประมาณไหนนี่ จะเฟี้ยวเลย นี่ เป็นไง เลี่ยมๆเลย ก็ ก่อนอื่นเลยอย่างแรกเลยนะครับผมก็พาชมนี่มาเลยงานชุดสีนะครับที่ทุกคนถามมันเข้ามานะครับ ว่า งานชุดสี ARM ไฟเลี้ยวบังลมสนิทไหมนะครับอันนี้เป็นงานสีจากบริษัทเลยนะครับไอ้สีจากบริษัท ARM เลยนะครับไม่ใช่สีสั่งพ่นของผมนะครับงานสีก็จะประมาณนี้เลยสติกเกอร์เป็นงานแปะของทางร้านนะครับ งานชุดสีก็กล้องเข้ามาใกล้ๆครับกล้องเข้ามาใกล้ๆดูอะไร ดูงานก่อนครับ นี่นะครับผม นี่ก็ถ่ายมาเอามาฝั่งนี้ ก็ ความสนิทก็จะอยู่ประมาณนี้นี่กล้องแพนมา นี่ครับเงาเงาช่ำๆนะครับสีแข้ง powder coat นะครับส่วนสีปลาขาวนี่เป็น 2K นะครับ ช่างน็อตคัลเลอร์ครับหยดย้อยเยิ้มครับท่อพาหมกนะครับไล่มาส่วนอะไรพวกนี้มีลูกค้าเขานำมานะครับ นี่งานสีดุมก็ช่างน็อตคัลเลอร์เฟรมก็ เดี๋ยวย้อนดูเฟรมนี้หน่อยนี่เห็นปะ นี่เฟรมความสนิทก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มาต้นท้าย นี่ท่อนท้ายเลย นี่ดู เป็นไง ประมาณนี้นะครับ มาฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวหมุนให้ นี่ดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ เงาปะตากล้อง
เหงาดิ
จับจ้าบเลยคันนี้บอกเลยว่า ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ล้อลายบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นใต้เบาะนะครับอยู่บล็อกจะเก่าหน่อยนะครับมาติดรถลูกค้ามา นี่นั่นนี่ใหม่ นี่ระยอง474นะครับคือน่าจะเป็นหมายเลขเครื่อง อันนี้ก็เป็น โซ่เตอร์เลสนะครับงานน็อตจุกจิกนะครับผมจะจัดให้เป็นงานชุบซิงค์หมดเลยนะครับส่วนเบาะนี่ตอนแรกที่ถ่ายรูปลงไปจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับตอนนี้ผมไปเก็บงานมาแล้วลูกค้าทำมาที่แรกไม่สวยลูกค้าให้ผมเก็บงานให้ด้วยนะครับนี่ครับสภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับอันนี้ลูกค้าจากระยอง ขับมารับรถแล้ว ก็ขออนุญาตมารีวิวหน่อย เฟี้ยว ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเดินวนไปวนมา ให้ดูริมนี้ว่ามันเท่แค่ไหน ก็เหมือนเดิมครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับงานจัดสภาพนะครับก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับใกล้ๆไม่สะดวกมาก็ส่งรถมาได้ครับผม ก็สภาพก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับช่างใหม่ชัยนาทสวัสดีครับ